สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้นนี้ก็เป็นต้นโหระพานะคะ ปลูกข้างบ้านเหมือนกันนะคะ สังเกตไหม ว่าใบโหระพาใบใหญ่ใหญ่เขียวสวย เห็นไหมคะ นี่คือซื้อมาจากที่ตลาด1กรัมนะคะ แล้วก็เอายอดมาชำไว้นะคะทำเป็นกล่องโฟมเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอายอดมาชำไว้ แล้วก็ ใส่ดินแล้วก็ เนี่ยค่ะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ แล้วก็ พวกผักอะไรต่างๆที่เราทำอาหารนะคะ ผักอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารนะคะพวกผัก แล้วก็เราก็เอามาทิ้งที่โคนต้นนะคะ ผักที่เราแบบพวกผักต้นที่แบบเราไม่กินแล้ว หรือว่ามันเป็นเศษผักอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาทิ้งที่โคนต้นนะคะ ต้นมันจะเขียวค่ะดูสิคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรสักอย่างเลยค่ะ พอเราใส่พวกเศษผักอะไรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รดน้ำใส่มัน แล้วก็วันหนึ่งแล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดใส่มันบ้างนะคะ แค่นี้ค่ะ มันก็จะสมบูรณ์มากๆค่ะ ดูใบสิคะใบใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มีแค่กลุ่มเดียวเนี่ย เห็นไหมคะ กลุ่มเดียวแค่นี้ค่ะ กินไม่หมดเลยค่ะทำแกงเขียวหวาน กินสด โอ้ย ผัดใส่หอยลายอะไรทุกอย่างนะคะทำกินไม่หมดเลยค่ะ ตัดค่าใช้จ่ายเรื่องใบโหระพากำละ10บาทไปเลยนะคะ เนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปุ๊บซื้อมาครั้งเดียว10บาท จากนั้นก็ไม่เคยซื้ออีกเลยค่ะ ดูสิคะ ต้นสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะใบสมบูรณ์มาก นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ก็ปลูกเอาไว้นะคะ ประหยัดเงินได้เยอะค่ะ